It might seem crazy what I'm about to say. Yeah. Sunshine, she's here. You can take.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ Celebrity Secret ค่ะ
ครับวันนี้นะครับใครที่มีความอายในการออกงานสังคมเนี่ยวันนี้เนี่ยพี่พายเขาจะมีเคล็ดลับดีๆครับมานำเสนอท่านผู้ชมครับแต่ก่อนที่จะแบบไปแนะนำท่านผู้ชมเนี่ยต้องแนะนำอาร์ตก่อนเพราะปกติแล้วเนี่ยอาร์ตจะแบบเวลาจะไปออกงานเนี่ยคืออายมากนะครับหน้าก็จะแดง
ค่ะ ค่ะ ครับผม
ทำตัวไม่ถูกวางมือยังไงนั่งยังไงเดินยังไงเนี่ยทำไม่เป็นเลยวันนี้พี่พายมีเคล็ดลับดีๆมานำเสนอพวกเราใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพูดเรื่องนี้กันโดยเฉพาะเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะถึงจะออกงานได้อย่างไม่เคอะเขินนะคะ
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่แค่พายคนเดียวค่ะวันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นเซเลบริตี้ดาวเด่นเลยล่ะถ้าไปในงานไหนจะต้องเห็นเธอคนนี้นะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวสวย doo dee ตลอดเวลานะคะ
ครับเริ่มตื่นเต้นแล้วครับเป็นใครครับพี่พายครับวันนี้
ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ แขกรับเชิญพิเศษของเรานั่นก็คือคุณเล็กนะคะกรกนกยงสกุลนั่นเองค่ะ
ครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
ดีใจมากๆนะครับ
ดีใจใช่ดีใจมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะ แขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะ ก็คือน้องเล็กนั่นเองค่ะน้องเล็กกรกนกยงสกุล
ครับ ครับ
วันนี้นะคะ
ครับ
เราสองคนเนี่ยนะคะมีคำถามนะคะ โดยเฉพาะ
น้องอาร์ตเอง
หนูอาร์ตนั่นแหละค่ะ
ก็คือปกติเนี่ยเวลาอาร์ตออกงานเนี่ยก็จะแบบไม่มีความมั่นใจเลยครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าอายอะไม่รู้จะต้องทำตัวยังไงวางมือยังไงหรือจะต้องทำอะไรดีอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
หลักแรกๆเลยก็คือว่าเราเนี่ยไปถึงเนี่ยเจ้าภาพงานอยู่ไหนแล้วเข้าไปสวัสดีทักทายเขาตามมารยาทอยู่แล้วนะคะสวัสดีสวยงามว่า
อืม
เออเราได้รับเกียรติมาในร่วมงานนี้อยู่แล้ว
บางงานเนี่ยเป็นค็อกเทลเราก็แบบมีวิธีการเข้าไปในงานอีกแบบหนึ่งบาง
ค่ะ
ครับ
งานนี่เป็น sit down dinner
ครับ
ค่ะ
มันก็คือมีวิธีการที่จะต้องเข้าไปในงานอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ใช่
ตัวพี่เนี่ยนะคะสมมติว่าบางงานเนี่ยเขินมากเข้าไปแล้วไม่รู้ล่ะขอเครื่องดื่มมาถือไว้ก่อน
ครับ ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นการแก้เขินที่ดีสำหรับผู้หญิง
เป็นวิธี ใช่
ครับ
ด้วยดูสวยงาม
ไม่รู้มือไม้จะเอาไว้ที่ไหน
ใช่อันนี้เป็
ใช่
อย่างนี้เป็นต้น
นปัญหาที่ทุกคนต้องเจอนะครับเพราะว่าพอเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมือจะเอาไว้ตรงไหนดีเดินไม่ถูกแล้วเป็นหุ่นยนต์เลย
<laughs> อา
แล้วโดยเฉพาะผู้หญิงแล้วบางทีเรา
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่งตัวมาสวยหน้าผมแล้วก็พร้อมแล้ว
ครับ
ค่ะ
และสิ่งสำคัญมากเลยจะเห็นว่าผู้หญิงบางคนเวลาประหม่าเนี่ยจะลืมยิ้ม
ครับ
อ
ครับ
เพราะว่าเชื่อหรือไม่คะเวลาผู้หญิงยิ้มขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ดูสวยและเสริมบุคลิกขึ้นมาทันทีและจะเพิ่ม
า
ครับ
ความมั่นใจได้เกิน 100%ด้วย
อา
คุณเล็กครับก็น่ามีคำถามนิดหนึ่งครับสำหรับคุณผู้ชายที่จะต้องไปออกงานแล้วเวลาเราจะต้องเข้าไปในงานกับคุณผู้หญิงที่เราจะต้องควงคู่ไปด้วยกันเนี่ยจะต้องวางตัวยังไงครับคุณเล็กครับ
อืม อา ค่ะ อืม
สำหรับคุณผู้ชายจริงๆไม่ยากเลยเพราะผู้หญิงคุณผู้หญิงที่คุณมาเนี่ยสวยมากอยู่แล้ว
ครับ
คุณผู้ชายเนี่ยคือแต่งตัวยังไงก็ดูโก้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
จริงค่ะ
เรียกว่าแค่วางตัวนิ่งๆแล้วก็รู้จักใครรู้จักมารยาทเจ้าภาพก็สวัสดีทักทายเช่นเดียวกันเครื่องดื่มคุณผู้ชายก็สามารถถือได้เช่นเดียวกันแต่อาจจะไม่ใช่ว่าเหมือนเวลาอยู่กับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพื่อนแล้วโอ้โฮเฮฮากันเต็มที่แต่ก็อาจจะต้องไว้ตัวดูขรึมเรียกว่าผู้ชายที่ดูขรึมเนี่ยและ
เฮฮา
ดูดีกว่า
สุภาพเนี่ยจะทำให้ผู้ชายคนนั้นน่ะมีเสน่ห์มาก
อา
วันนี้รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเลยครับคุณเล็กครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะออกงานได้แบบไม่เขินอายนะครับและตอนนี้นะครับอาจจะบอกว่าต่อไปนี้เราจะไม่เขินอายจะไม่เขินอาย
จะไม่เขินอายอีกต่อไปแล้วอะค่ะ
วันนี้นะคะได้รับความรู้มากมายนะคะ จากน้องเล็กนะคะ เรารู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยแต่ว่านี่คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะคะ
ใช่ครับ
เราหวังว่าเราจะต้องได้เจอน้องเล็กอีกในอนาคตต่อๆ
ใช่ครับ
แน่นอนค่ะหวังว่าคราวหน้านะคะอยากเรียนเชิญทั้งสองท่านนะคะลงเรือยอชต์
ไปค่ะ
Princess สวยๆกันเร็วๆนี้ค่ะ
ยินดีมากเลยครับ
แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องเจอกันในครั้งหน้า แต่สำหรับครั้งนี้นะคะ ขอบคุณนะคะน้องเล็กนะคะมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
เห็นไหมคะหนูอาร์ตวันนี้นะคะ นอกจาก Celebrity A-list นะคะของเราที่ทั้งสวยน่ารักแล้วก็มาให้ความรู้กับเราแล้วนะคะ
ครับ
เรายังมีสถานที่สวยๆนะคะ อย่างเช่นโรงแรมนี้ค่ะ
ครับขอบคุณสถานที่สวยๆนะครับโรงแรมมาดูซี่ครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเราครับวิลล่าเมดิก้าเยอรมนีครับ
เอาละค่ะวันนี้นะคะ เราทั้ง 3 คนนะคะคงจะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน และพบกันได้ใหม่นะคะ ครั้งหน้ากับรายการ
Celebrity Secret
เอาละค่ะ วันนี้เราต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่พายค่ะหนูดีใจมากเลยจะได้ขึ้นเรือยอชต์แล้วว่า
ใช่ไหม